You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
โอเค นั่นคือฝั่งของ Logistics Transportation บน ground นะครับ ก็คือรถไฟฟ้า เดี๋ยวเรามาดู Transportation บนอากาศอย่างตัว Airline กันบ้าง สวัสดีครับคุณอาร์ม
สวัสดีครับคุณบอม สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
เชิญครับ
ครับ ก็วันนี้เรามีการออกในส่วนของ Airline Sector มีการอัปเกรดนะครับ Sector View จาก Negative เนี่ยขึ้นเป็น Positive อ่าโดยปัจจัยหลักเนี่ยจากการที่เรามองเห็นการแข่งขันระหว่างสายการบินเนี่ยที่ลดลงนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เกิดจากตัวของ Supply ของเครื่องบินในตลาดเนี่ยที่ค่อนข้างจำกัด จึงทำให้เรามองว่าปีนี้เนี่ยสายการบินเนี่ยจะสามารถกลับมาทำกำไรได้ อ่าสำหรับภาพใหญ่ก็ Tourist Arrival ปีนี้นะครับเรายัง maintain assumption ของเราอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ ล้านคน โดยตัวเลข สี่ เดือนแรกเนี่ยที่ที่นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเนี่ยวันเดือนมกราถึงเมษาเนี่ยอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด ล้านคนนะครับ ก็สูงกว่าที่เราประมาณการไว้ช่วง สี่ เดือนแรกที่ แปดจุดหก ล้านคนไว้นิดหนึ่งนะครับ ขณะที่ในช่วงของเดือนพฤษภาคม ผมมีตัวเลขถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ก็ มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามา หนึ่งจุดแปด ล้านคนนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือเท่ากับ forecast ที่เราทำไว้ทั้งเดือนสำหรับเดือน พฤษภาคมเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย so far เนี่ยต้องบอกว่า ห้า เดือนแรกเนี่ยค่อนข้าง in line นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายัง maintain นะครับทั้งปีของเราอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ ล้านคน ขณะที่ปัจจัยที่คน concern จากเรื่องของคนจีนที่ recover กลับมาช้าเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเรามีการทำการศึกษานะครับ แล้วก็ได้ข้อสรุปว่าเกิดจาก สาม อย่างนะครับ
อืม
เรื่องแรกเนี่ยก็คือเรื่องของพาสปอร์ตคนจีนที่หมดอายุไปนะครับเลยทำให้ต้องมีการต่อพาสปอร์ตใหม่ตรงนี้เนี่ยมีการใช้เวลานะครับ เรื่องที่สองเนี่ยการออกวีซ่าเข้าประเทศไทยเนี่ยปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่ามีการ apply เนี่ยจากคนจีนเนี่ยเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับและทำให้มีความล่าช้านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้ยินข่าวเรื่องของ การปราบปรามคนจีนผิดกฎหมายเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ ขั้นตอนนะครับแล้วก็ความเข้มงวดในการออกวีซ่าเนี่ยก็มีมากขึ้นนะครับตรงนี้ก็เลยทำให้วีซ่าเนี่ยล่าช้าลงรวมถึงการที่ยกเลิกการขอวีซ่าแบบกลุ่มนะครับแบบกลุ่มทัวร์แบบกลุ่มเนี่ยทำให้ต้อง การที่ทัวร์จะมาเนี่ยต้องมีการแยกขอวีซ่าเป็นรายบุคคลไปเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ใช้เวลามากขึ้นเช่นกันนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับส่วนที่สามก็คือในเรื่องของ ความพร้อมของสายการบินในประเทศจีนนะครับซึ่งบางสนามบินเนี่ยยังไม่สามารถเปิดให้บริการได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาคนจีนบินมาไทยเนี่ยจะบิน flight กลางคืนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็นอุปสรรคอยู่นะครับซึ่งเรามองว่าอุปสรรคเหล่านี้เนี่ยน่าจะคลี่คลายลงนะครับแล้วก็ดีขึ้นในช่วงของครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบสาม อ่าหรือว่าปีนี้นะครับอ่าโดยถ้าเกิดเราดู Network Planning นะครับของทั้ง AAV แล้วก็ BA เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้าง aggressive เลยทีเดียวนะครับสำหรับ route บินที่ไปจีนอ่าโดย เอ่อ AAV เนี่ยประมาณการนะครับว่าในไตรมาสสองเนี่ยจะสามารถใส่ flight frequency เข้าสู่ประเทศจีนได้เนี่ยหนึ่งร้อยสิบสี่ flight ต่อสัปดาห์นะครับในภายใน คิว สอง นี้นะครับซึ่งเทียบกับ pre-covid ที่หนึ่งร้อยสี่สิบ flight เนี่ยถือว่า recover กลับมาค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งจากหนึ่งร้อยสิบสี่เนี่ยจะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยบริษัทคิดว่าน่าจะสามารถทำได้ภายในไตรมาสที่สี่ ขณะที่ BA เนี่ยจะมี exposure ในจีนน้อยกว่า AAV อยู่แล้วนะครับในปี สองพันสิบเก้า
อืม
เนี่ยเขาเคยบินอยู่ประมาณสักเจ็ด flight weekly นะครับปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้บินเลยนะครับคาดว่าจะกลับมาบินเจ็ด flight เลยทีเดียวเนี่ยในช่วงของไตรมาสที่สามเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วย capacity ของจีนที่เราเห็นว่าเขาใส่กลับเข้ามานะเราเชื่อว่าน่าจะเห็นช่วงครึ่งหลังเนี่ยเห็นคนจีนเข้ามาไทยเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของภาพใหญ่สำหรับภาพของ
อืม
industry เนี่ยสิ่งที่เราเห็นแล้วก็สิ่งที่เราเห็นเราค่อนข้าง มีมุมมองเป็นบวกเนี่ยคือในส่วนของ supply ของเครื่องบินที่มีจำกัดมากขึ้นนะครับ
อืม
ปัญหาของสายการบินในช่วงของปี สองพันสิบเก้า เนี่ยคือการแข่งขันที่สูงนะครับทุกคนเนี่ยใช้ strategy ก็คือ fight for market share หรือว่าก็คือพยายามหั่นราคากันเพื่อรักษาหรือว่าเพิ่มส่วนแบ่งในตลาดนะครับปัจจุบันเนี่ย strategy เนี่ยเปลี่ยนมา เป็นการโฟกัสบน bottom line มากขึ้นนะครับ โดยปัจจัยหลักเลยเนี่ยก็คือ balance sheet เนี่ยของแต่ละสายการบินเนี่ยอ่อนแอลงนะครับหลังจากสถานการณ์โควิด รวมถึง จำนวน supply ในตลาดที่ลดลงไปนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยสายการบินเนี่ยจะมีการคืนเครื่องบินทุกปีอยู่แล้วนะครับพอสัญญาเช่าหมดอายุก็คืนแต่ว่าพอคืนปุ๊บเนี่ยเขาจะรับเครื่องใหม่เข้ามาแต่ว่าโควิดที่เราเผชิญกันในช่วงปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ทำให้สายการบินคืนอย่างเดียวไม่ได้รับเครื่องใหม่เข้ามานะครับ
อืมอืม
อันนี้แหละเลยทำให้จำนวนเครื่องบินในตลาด domestic เนี่ย
ครับ
จากหนึ่งร้อยเก้าสิบสองลำเนี่ยลดลงมานะครับเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบลำในไตรมาสหนึ่งนะครับหรือว่าลดลงมาประมาณสัก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โดย
คุณอาร์มครับคุณอาร์ม
สายการบินที่
ขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับขออนุญาตนิดหนึ่งผมว่าประเด็นเนี้ยขออนุญาตแทรกนิดหนึ่งนะครับผมว่าประเด็นเนี้ยเป็นประเด็นสำคัญและเป็นประเด็นที่ทำให้เป็น
ครับ
key theme ในการ call หุ้น airline กลับมาในรอบนี้ของเรานะครับเพราะฉะนั้นอยากให้คุณอาร์มเน้นประเด็นนี้เพิ่มนิดหนึ่งครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย กลุ่ม airline เนี่ยเล่นบน valuation ที่กดแบบต่ำกว่าค่าเฉลี่ยมาตลอดเวลานะครับแต่ถ้าเราจะเล่นหุ้นกลุ่ม airline เหนือค่าเฉลี่ยเนี่ยประเด็นเรื่องของไอ้ตัว supply ที่มันจะเข้ามาช้าหรือว่าไม่เข้ามาแล้วหรือว่ากลับมาเล่นเป็นกลยุทธ์อื่นๆเนี่ยคุณอาร์มเน้นประเด็นนี้เพิ่มหนักๆนิดหนึ่งครับ
ได้เลยครับ ถ้างั้นเดี๋ยวรบกวนคุณบอมไปที่ตารางที่เจ็ดเลยนะครับ ก็ ตารางตารางที่เจ็ดเนี่ย อันนี้เนี่ยคือเรามีการ โชว์นะครับ ให้ให้เห็นว่าตัวของ capacity เนี่ยในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยมันมี หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ลำนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเหลืออยู่แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็คนที่ capacity หายไปเยอะที่สุดเนี่ยคือส่วนของ Lion Air นะครับ จาก สามสิบสี่ เนี่ยเหลือแค่ สิบสอง นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามาดูภาพของการแข่งขันเนี่ยจะบอกว่า สำหรับสายการบินเนี่ย size does matter นะครับเพราะว่า อาจจะเห็นว่าจำนวนของเบอร์หนึ่งเนี่ยอย่าง AAV เนี่ยมี ห้าสิบสาม ลำนะครับถ้าเกิดไม่ดู BA เทียบกับคู่แข่งรายอื่นๆเนี่ยเขามีมากกว่าเท่าตัวนะครับจำนวนเครื่องบินเพราะฉะนั้นเนี่ยความสามารถการแข่งขันเนี่ยสูงกว่าแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเรายิ่งมองข้ามไปครึ่งหลังของปีนี้ที่เราบอกว่าแต่ละสายการบินเนี่ยมีการ add flight capacity เข้าไปในจีนเนี่ยเพิ่มขึ้นคนที่มีเครื่องบินน้อยเนี่ยเขาก็ต้องมีการดึง capacity บางส่วนจากที่บิน domestic เนี่ยดึงออกเพื่อที่ไปบินจีนเพราะว่าเครื่องบินเขาเหลือน้อยลงเขาไม่สามารถบินได้ cover ทั้งหมดเหมือนกับทาง คู่แข่งที่มีเครื่องบินเยอะกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นในช่วงของไตรมาสที่หนึ่งที่ผ่านมานะจะเห็นว่า market share ของ AAV บนอ่า domestic flight เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับจาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขึ้นมาเป็น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้เนี่ยแล้วก็เห็นว่าคนที่มีเอา fleet ออกอย่าง Lion Air เนี่ย market share เนี่ยก็หายไปนะครับจาก สิบแปด เนี่ยเหลือเพียงแค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ย พอช่วงครึ่งหลังเนี่ยแต่ละสายมีการบินบินจีนมากขึ้นเนี่ยพอเขาดึง capacity ออกไปเนี่ยมันเลยทำให้ในส่วนของ domestic เนี่ยมีสล็อตว่างนะครับก็เป็นโอกาสที่ทำให้คนที่มี capacity เหลือมี spare capacity อย่าง AAV และ BA เนี่ยเพิ่มเครื่องบินใส่ใส่ไฟเข้าไปใน
อืม
domestic โดยที่ไม่ได้มีการแข่งขันเพิ่มขึ้นนะครับเลยทำให้เรามองว่า
อืม
average fare เนี่ยใน domestic เนี่ยยังสามารถ maintain ในระดับสูงได้อยู่นะครับ อันนี้คือเป็นเรื่องของ supply ที่หายไปทีนี้ขอพูดถึง supply ใหม่ที่จะเข้ามาแล้วกัน
ได้เลยครับ
ปีนี้เนี่ยผมคิดว่าโอกาสเข้ามาเนี่ยน้อยมากเพราะว่าหลังจาก analyst meeting ของ AAV และ BA เนี่ย fleet plan เนี่ย AAV ปีนี้ไม่มีการเพิ่มนะครับ maintain ที่ห้าสิบสามลำขณะที่
อืม
BA เนี่ยจากสามสิบเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะคืนเครื่องเพิ่มอีก สองถึงหก ลำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย supply ไม่เพิ่มขึ้นแต่ว่าอาจจะน้อยลงไปอีกด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นการแข่งขันเนี่ยจะน้อยลงแล้วก็ราคาเนี่ยจะสูงขึ้นเพราะว่า supply เนี่ยมัน limit ขณะที่ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ทั้ง Airbus และ Boeing เนี่ยในช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมามีการ announce มาทั้งคู่เลยว่า delivery plan ของเครื่องบิน type เอ สามสองศูนย์ neo นะครับแล้วก็ส่วนของ Boeing เจ็ดสามเจ็ด Max เนี่ยจะถูก delay ออกไปนะครับอย่างน้อยๆเนี่ย
อืม
สามถึงหก เดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วว่าโควิดเนี่ยมันมันมันไม่ได้ impact ในเรื่องของ demand อย่างเดียวนะครับแต่ว่า supply chain ทั้งหมดของสายการบินเนี่ยมันถูก disrupt ไปนะครับจากการที่เขาต้องต้องมีการหยุดโรงงานนะครับมีการเอาคนออกแล้วทีนี้พอจะกลับมา ramp up ให้สามารถมีความสามารถในการผลิตเครื่องบินกลับไปเท่าเดิมเนี่ยมันต้องใช้เวลาแล้วก็ทำให้การส่งมอบเนี่ยล่าช้ารวมถึงการนำเครื่องบินเข้าไทยเนี่ย ใน period ปกติเนี่ยใช้เวลาประมาณสัก หกถึงแปด เดือนนะครับเพราะว่า period นี้เนี่ยต้องผ่านทั้งในส่วนของกรมการบินพลเรือนนะครับ approve แผนการบินแล้วก็ต้องมีการ เซ็นนะครับจากในส่วนของรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่มีการจัดจัดตั้งรัฐบาลเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่า process ตรงนี้เนี่ยต้องใช้เวลาจึงทำให้เรามองว่าภาพการแข่งขันเนี่ย น่าจะยังต่ำอยู่นะครับจาก supply ที่มีจำกัดอย่างน้อยเนี่ยในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ อันนี้ก็คือเป็นเป็นภาพของ
อืม
supply นะครับในตลาด ทีนี้เนี่ยอาจจะขออนุญาตพูดถึงภาพระยะสั้นนิดหนึ่งไตรมาสที่สองเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็น low season เนี่ยเราคิดว่าสายการบินเนี่ยจะทำกำไรได้นะครับ
ครับผม
สิ่งที่จะไม่ดีในไตรมาสที่สองเนี่ยก็คือว่าสำหรับสายการบินก็คือว่าส่วนลดที่ เอ โอ ที เคยให้เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บน Landing and Parking Charge เนี่ยมันสิ้นสุดลงไปในช่วงเดือนมีนานะครับ
อืม
แต่สิ่งที่ดีกว่านะครับคือราคาน้ำมันมันลงนะครับราคาเจ็ตเนี่ย คิว หนึ่ง average อยู่ที่ หนึ่งร้อยหก เหรียญนะครับ คิว สอง quarter to date เนี่ยอยู่ประมาณสัก เก้าสิบสาม เหรียญลดลงไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ซึ่ง impact จากราคาน้ำมันที่ลงไปเนี่ยมันเยอะกว่าตัวของการปรับเพิ่มขึ้นของอัตราค่า landing and parking fee เพราะฉะนั้นเนี่ย net แล้วเนี่ยมันเป็น positive นะครับสำหรับสายการบินเราเลยมองว่า คิว สอง เนี่ยด้วย demand ที่ยังดีอยู่เนี่ยแล้วก็ cost ที่ลดลงเนี่ยเราคิดว่าน่าจะสามารถทำกำไรต่อไปได้พอเรามองว่าในส่วนของ คิว สอง เนี่ยดีนะครับแล้วก็
อืม
เราอาจจะพูดถึงเรื่องของ sensitivity ความอ่อนไหวของ
อา ได้เลย
earnings ของสายการบินต่อราคาน้ำมันนะครับว่าถ้าเกิดราคาน้ำมันเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นหรือลดลงอ่ะทุกๆหนึ่งเหรียญเนี่ยจะ impact อย่างไรนะครับก็บน figure สามสิบนะครับเราทำ sensitivity analysis นะครับของราคาน้ำมันนะครับการเปลี่ยนแปลงทุกๆหนึ่งเหรียญเนี่ยต้องบอกว่าราคาน้ำมันลงหนึ่งเหรียญเนี่ยจะช่วย earnings ของ เอ เอ วี เนี่ยในปี สองพันยี่สิบสามเนี่ยประมาณสักเก้าสิบห้าล้านนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยสิบหกล้านในปี
โอ้โฮเยอะอยู่นะ อืม
สองพันยี่สิบสี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยถือว่าช่วยค่อนข้างเยอะนะครับราคาน้ำมันนะครับซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยเรายังมองว่าราคาน้ำมันครึ่งปีหลังเนี่ยจะยังต่ำกว่าในส่วนของครึ่งปีแรกนะครับ บี เอ เนี่ย impact น้อยหน่อยนะครับประมาณสักยี่สิบสองล้านเหตุผลนะครับเพราะว่า บี เอ เนี่ยมีจำนวน การ consume น้ำมันเนี่ยน้อยกว่า เอ เอ วี รวมถึง
อืม
รวมถึงธุรกิจของ บี เอ เนี่ยไม่ได้เป็น Pure Airline นะเพราะเขายังมีเขายังมีในส่วนของ Airport นะครับแล้วก็แล้วก็ยังมี earnings นะครับที่มาจาก dividend ที่ได้รับจากตัวของ บี ดี เอ็ม เอส ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย impact to bottom line ของ บี เอ เนี่ยจะน้อยกว่านะครับ
อืม
ขณะที่ในส่วนของ ตัวของ average fare นะครับต้องบอกว่า figure ถัดไปนะครับที่สามสิบเอ็ดนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเรามองน้ำมันขึ้นหนึ่งเหรียญก็คือ เอ วี เนี่ย earnings เนี่ยจะหายไปเก้าสิบห้าล้านนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเขาขยับ fare ขึ้นสิบบาทเนี่ยจะสามารถชดเชยในส่วนของ ราคาน้ำมันเนี่ยที่เพิ่มขึ้นได้เลยนะครับในหนึ่งเหรียญเพราะว่าถ้าเกิดเพิ่มขึ้นสิบบาทเนี่ย impact บน earnings เนี่ยจะเป็น positive ประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยสถานการณ์ปัจจุบันที่เรามองว่า supply เนี่ยมันค่อนข้างตึงตัวนะครับ เราเลยมองว่า ถ้าเกิดว่าราคาน้ำมันเนี่ยมีมันมีความ volatile ในปีนี้เนี่ยเราคิดว่าสายการบินเนี่ยสามารถมีความสามารถในการปรับราคานะครับเพื่อที่จะ reflect ต้นทุนที่มันเพิ่มสูงขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อันนี้ก็คือเป็นข้อสรุปนะครับของ sensitivity analysis ขณะที่ถ้าเกิดลงรายละเอียดเป็นหุ้นรายตัวนะครับก็ AAV ตอนนี้ rating เราเป็น outperform นะครับ target price เนี่ยอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง บาท ที่ผ่านมานะครับปี สองพันสิบเก้า เนี่ย AAV เนี่ยเผชิญปัญหาสำคัญเลยคือตัวของ average fare ไม่สามารถปรับเพิ่มขึ้นได้นะครับ ถ้าเกิดเราดูเนี่ย average fare ปี สองพันสิบเก้า ของ AAV เนี่ยอยู่ที่ประมาณสักไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเทียบกับปี สองพันสิบหก เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ
อืม
ปรับลดลงมา ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าราคาน้ำมันเนี่ย ปี สองพันสิบหก เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสาม เหรียญนะครับแต่ว่าปี สองพันสิบเก้า เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เหรียญนะครับราคาเพิ่มน้ำมันเพิ่มขึ้นมา สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าราคาตั๋วเนี่ยมันลดลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ มันเลยทำให้สายการบินเนี่ยขาดทุนในปี สองพันสิบเก้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าปัญหาตรงนี้เนี่ยมันได้ถูกคลี่คลายลงนะครับจากการแข่งขันที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยมองว่าปีนี้เนี่ย AAV เนี่ยด้วยความสามารถในการแข่งขันที่สูงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ราคา average fare ที่ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยสามารถกลับมาทำกำไรได้อีกครั้งหนึ่งขณะที่สำหรับ BA นะครับ rating เราเป็น outperform target price อยู่ที่ สิบแปดจุดศูนย์สี่ นะครับเพิ่มขึ้นจาก target price เดิมที่ สิบหกจุดสี่สี่ เนี่ย reflect ในส่วนของ earnings revision ที่เรามีการปรับนะครับเนื่องจากว่างบ คิว หนึ่ง ออกมาค่อนข้างดี BA เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยในปี สองพันสิบเก้า strategy ของเขาเนี่ยคือมีการขยายนะครับทำ network expansion นะขยายอ่า route บินนะครับเพราะว่าต้องการเพิ่ม market share ของตัวเองนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เขา loss เนี่ยเกิดจาก load factor ที่ต่ำนะครับเขามี load factor แค่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งมันไม่พอสำหรับการ break even นะครับ ปีนี้เนี่ย BA เปลี่ยน strategy ใหม่นะครับมาเป็น focus route บินที่เป็นสมุยอ่า related ก็คือ route บินที่ connect กับสนามบินสมุยซึ่งเขามีความสามารถในการแข่งขันที่สูงกว่าเมื่อเทียบกับคนอื่นเนี่ยจึงทำให้ไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ย load factor ของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เนี่ยเป็น record high นะครับขณะที่ทั้งปีเนี่ยเรามองว่า load factor เนี่ยจะอยู่จะอยู่ที่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วย strategy ที่เปลี่ยนไปเนี่ยแล้วก็การแข่งขันที่ดีขึ้นเนี่ยเราก็มองว่า BA เนี่ยก็จะสามารถกลับมาทำกำไรได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับในปีนี้นะครับเดี๋ยวเราประเมิน core profit ของ BA เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหก พันล้านเพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งสองบริษัทเนี่ยอาจจะมีปัญหาในช่วงปี สองพันสิบเก้า เนี่ยที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าปัญหาของทั้งคู่เนี่ยได้ถูกแก้ไขนะครับแล้วเราก็เลยมองว่าปีนี้เนี่ยทั้งทั้งคู่เนี่ยจะสามารถกลับมาทำกำไรได้นะครับเลยมีการอัปเกรด sector นะครับจาก negative เนี่ยขึ้นมาเป็น positive view ครับ
ครับโอ้โฮถ้า ต้องบอกว่า paper พื้นฐานฉบับนี้ค่อนข้างแน่นมากนะครับสำหรับใครที่อาจจะยังฟังไม่ทันนะครับทั้งวันนี้พูดถึงเรื่องระบบรางแล้วก็พูดถึงเรื่อง airline เนี่ยนะครับก็สามารถติดตามเพิ่มเติมนะครับวันเรามีวันหยุดสุดสัปดาห์สามวันนะครับไปติดตามเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับในฝั่งของตัว Technical Chart บ้างดีกว่านะครับ บี เอ Volume เข้าค่อนข้างแน่นนะครับแล้วก็ราคาหุ้นเป็นลักษณะของการแกว่ง Sideways to Sideways up นะครับแนวต้าน High นี้เลยนะครับก็บริเวณประมาณ สิบสี่บาทเก้าสิบถึงสิบห้า บาทนะครับ สองสาม รอบตรงนี้นะครับก็ถ้าผ่านตรงนี้ได้เนี่ยนะครับผมว่า sentiment น่าจะกลับมาโอ้โหผมว่า flow นี่อ่า upside ข้างบนน่าจะเปิดพอสมควรนะครับก็เดี๋ยวลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะทดสอบทดสอบหรือเปล่าอีกแค่ประมาณสักยี่สิบตังค์โดยประมาณนะครับส่วนในฝั่งของตัว AAV นะครับอันนี้อ่า BA เนี่ยเป็น sideway up นะครับส่วน BA ยังเป็นลักษณะของการแกว่ง sideway อยู่นะครับกรอบเช่นเดียวกัน นะครับต้องบอกว่าวันนี้กลุ่ม airline ทั้งสองตัวเนี่ยนะครับก็คือต้องเรียกได้ว่าเทรนด์ของในฝั่งของตัวราคาหุ้นเนี่ยนะครับเอ่อ บี เอ เหมือนดูจะเบรกง่ายกว่านะแต่สำหรับส่วน AAV เนี่ยก็จะมีแนวต้านอยู่สองแนวนะครับแต่ว่าแนวแข็งทั้งคู่เลยนะครับเส้นกดค่าเฉลี่ย สองบาทแปดสิบสี่ กับประมาณเกือบๆ สองบาทเก้าสิบ นะครับในฝั่งของตัว Technical สำหรับ BA และ AAV นะครับก็วันนี้เราก็คิดว่าเป็นเป็นหนึ่งในกลุ่มที่เอ่อคือตอนนี้เราพยายามจะหากลุ่มที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนขั้วเท่าไหร่เยอะนะครับแล้วก็เพื่อเพื่อมาแล้วก็ที่สำคัญเลยคือปัจจัยเรื่อง supply ที่เข้ามากดดันเนี่ยนะครับเริ่มดูดีขึ้นนะครับราคาตั๋วเริ่มปรับมากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของตัวไม่ว่าจะเป็นฝั่งเขาที่ทำพาสปอร์ตช้าฝั่งฝั่งเขาที่ทำวีซ่าช้าฝั่งเราที่ approve พาสปอร์ตช้าเนี่ยผมว่าภาพรวมมันจะค่อยดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็กำลังผมว่าตอนนี้เล่นเข้าสู่ seasonal ได้เลยนะครับตั้งแต่ คิว สอง คิว สาม คิว สี่ เนี่ยนะครับก็เล่นสายการบินไปตลอดทางตรงนี้ได้นะครับวันนี้ก็จะเป็นภาพรวมคร่าวๆประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทางอาร์มมากครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ โอเค